นี่ทุกคนตอนนี้พวกเขาก็ มาฮอดสถานีสนามกีฬาแห่งชาติแล้วเนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะย่างไปที่โรงแรมเนาะ ตอนนี้เวลา 18:29 น.ละ นี่ทุกคน หลังจากที่เราลงจาก BTS มาแล้วเนาะ ข้างหน้านี่มัน MBK Center แล้วเขาจะไปโรงแรม White Lodge Hotel เนาะเขาก็ย่างมาทางนี้ ลงลิฟต์มาจาก สถานีสนามกีฬาแห่งชาติแล้วก็ย่าง มาเลยเนาะ ย่างมาตรงกันข้ามกับ ตึก MBK นี่เนาะ โรงแรม White Lodge Hotel ย่างมาแล้วมันจะมีฮอม เราเข้าไปในฮอมนี่เลย ไปย่างไปน้อยเดี๋ยวก็ฮอดแล้วเนาะ นี่มันฮอมทางเข้า ย่างทางนี้แหละถึงแล้ว โอ้ตึกข้างหน้าเป็นตึกอย่างว่างามแท้ สูงสูง ป้านี่โรงแรมนี้งามเลยทุกคน นี่โรงแรมอย่างกับบ่ฮู้ เนาะ ตัวโรงแรม White Lodge พวกเขาจองได้คืนละ 1,500 นะทุกคน เด้ White Lodge คืน 1,500 บาท ใกล้กับสนามกีฬาแห่งชาติเลย สถานี BTS สนามกีฬาแห่งชาติเลยเนาะ อันนี้สยามแพลตินัม นี่โรงแรมเฮาเป็นตัวนี้เองทุกคนน้อยๆน่าฮักดีเนาะ น่าฮักดีแล้วทุกคนเฮาย่างมาจากนี่เนาะ ย่างสนามอันนี้สถานีสนามกีฬาแห่งชาติเนาะ เฮาย่างมาปุ๊บแล้วเราก็เห็นโรงแรมตัวนี้เลย White Lodge เนาะสะดวกดี คืน 1,500 บาทนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปทางในกัน เป็นโรงแรมที่น่าฮักเลยทุกคน ป้าทุกคนเนี่ยแบกกระเป๋าขึ้นมาเนาะ บ่มีลิฟต์ชั้น3โคตรเมื่อยเลย ห้อง 305 นี่ทุกคนพวกเรามาห้องแล้วเนาะเป็นห้องน้อยๆมีทีวีแต่บ่มีตู้เย็นเนาะ มีทีวีมี ตู้เสื้อผ้า มีแอร์ น้ำดื่มให้2ตุกเนาะ นี่ มีห้องน้ำ ห้องน้ำเปิดไฟอยู่ใส่ นี่เป็นห้อง เป็นอะไรเนาะ ตู้เสื้อผ้าห้องน้อยขนาดเลย ทุกคนนะ เดี๋ยวเบิ่งห้องน้ำกัน ห้องน้ำกันน้อยๆเนาะ จะมีอ่างอันนี้ให้อยู่ 1,500 บ่สมราคาไปนะทุกคน นะ <laughs> บ่สมมีแวนให้ นี่ แวนใหญ่อยู่ แต่ห้องแคบๆเนาะ โรงแรม White Lodge ป้าทุกคนวันนี้หลังจากที่พวกเขา เช็คอินโรงแรมแล้วเนาะ นี่พ่อกาชยางออกไปทางนอกเนาะแถว MBK เพราะว่าหมู่ของพวกเขา จะมาหับ ไปกินข้าวเนาะทุกคนแล้วก็ไปงานเข้าดาว พวกนักท่องเที่ยวหลายในเขตนี้ แต่ถนนน้อยๆเนาะ รถมาแล้วก็ หลีกกันบ่ได้ ในข้างหน้าเฮานี่ก็เป็น MBK Center แล้วก็ BTS เนาะ BTS สนามกีฬาแห่งชาติเลยใกล้ๆเลย ย่างออกมาเพียงแต่200 เมตรนี่แหละ190 เมตรเนาะ ก็ฮอดอันนี้ละ คึกคักดีขนาดเลยทุกคน คุณนะ คนหลายๆ วันที่31เดือน12 2025เนาะ
มื้อนั้นคนที่ย่างจาก MBK ไปฮอดสยาม
มันย่างไปทางนั้น
มื้อนั้น
สยาม
มื้อนั้นน่ะย่างทัวร์เลยคือแบบ ย่างจากสยามสแควร์ไปพารากอนไปสยามเซ็นเตอร์มา
อ่า
MBK นะ พอมื้อนั้นไปบรรทัดทองไง
อ๋อ สยามดิสคัฟเวอรี่ เพราะว่ามีตีมวย โอ้คือคักขนาดเลย เด้ง ไปถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนปะ ไปถ่ายรูปก่อน โอ้ทุกคนคักขนาดเลย เป็นมอนถ่ายรูปที่งามขนาดเลยบอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปหน้า MBK Center กัน โอ้งามขนาดเลย เฮ้ยเป็นบอลขี่ม้าได้เต้ง บอลขี่ม้าหมุนได้เลยทุกคนบ้างไหม โอ้งามขนาดเลย มันมีดงกี้
ถ่ายเอาโบนี่เหรอ
ว่าทุกคนเดี๋ยวนี้รถหมู่เฮาเนาะออร่ากูดแคทโคตรงามเลย บัดนี้เฮามาจอดรถอยู่เอ็มพาร์คเฮาก็ ย่างไปซอกกินอาหารเนาะอยู่แถวบรรทัดทอง ง่ายดีเนาะ เป็นห้าง
แล้วนี่อยู่ชั้นบนอ่ะ
โอ้แต่เขาเจ้าปิดทางเนาะ ส้มตำเจอ้วนวะนี่ ฮะ โอ้ทุกคนอาหารเป็นตาแซ่บขนาดเลย มีหลายร้านขนาดเลย เข้าไปในเพิ่นก็มี โอ้ ร้านส้มตำ
ย่างไปก่อน
อ่ะ ทะเลดองอุ้ยตาแซ่บเว้ย ยากเว้ย แซลมอนดอง ดีแท้ ร้านหยัง ต้องทุกคนนี่มันร้านหยังวะ
ตับสั่งเบิดคืน
แต่แซ่บมากเลยทุกคนร้านนี้ มีแต่ร้านแต่แซ่บทั้งนั้นเลยเนาะ ไอศกรีมคนมากหลายเลย
เกาหลีบาร์บีคิวกันเลย
บัลลังก์หมึกป้อ เฮ้ยอันนี้ สุกี้ตี๋น้อยเหรอ ปิ้งย่างซาบู แซ่บแท้
我们去，我们早就在各光各。
แล้วก็ไปใส่ละ มีแม่เดือน ไม่แต่นะเป็นแต่แซ่บทั้งนั้นเลย ไม่ใส่หรอวะ คุณเหรอ ขนมครก ร้านนี้คนรอคิวหลายแท้
A238 ค่ะ A238 ค่ะ number 28 A239 ค่ะ 29
ว่าทุกคนคล้ายๆเยาวราชเลย อาหารโคตรหลาย อาหารเต็มเลย ຮ້ານອາຫານเต็มเลยเนาะ
ฮ้านดังอันนี้ฮ้านดังอยู่ TikTok
นี่วะ ตั้งใจจุ่มนี่วะ โอ้มีหมี่เซีย ผัดไทย ซิม โอ้ส่วนตัวนี้มีอย่างทุกคนร้านขนม ปะ โอ้ขนมไทย กินบ่
ไม่เดี๋ยวกลับมาก่อน
โอ้ปิ้งหมูเป็นตาแซ่บขนาดเลย ผัดไทย ว้ากุ้ง ใหญ่เลย
ครับด้านหน้ามีหอยทอดนะครับ ข้าวผัดปูก็มีครับข้าวผัดต้มยำทะเลก็มีครับ เบื้องนี่ ลองไหมจ๊ะ
อ๋อปลาหมึก นี่ทุกคนทำมากินหอยทอดเนาะอยู่บรรทัดทองเนาะเป็นตาแซ่บขนาดเลย
ยังไม่โทรมาที่
โอ้ ตัวนี้แบบแซ่บขนาดเลย รถติดขนาดเลยทุกคนกรุงเทพ ตอนนี้พวกเขาอิ่มสุดๆเลยนะทุกคน จนขี้ค้านย่างเลย นี่ก็สิย่างกลับไปที่รถเนาะ โอ้คนหลายขนาด แล้วคนทางหน้าเขานี่เป็นร้านหนึ่งนมงัวเนาะดังๆ มีสเลอปี้ ขนมครกใบเตย
นกเต็มสะพานเลย
ทุกคนนี้เป็นห้าง M Park เนาะ I am Park อยู่ที่แถวบรรทัดทอง ไปบัดนี้เราก็จะย่าง เราก็จะไปที่ต่อไปเนาะทุกคน ไปหาสถานที่เข้าดาว
แบบยิ่งใหญ่แบบเรียลไทม์ นี่มันไม่ใช่คุณจะได้คิด
ให้ทุกคนตอนนี้พ่อก็เอารถมาจอดไว้ที่ เซ็นทรัลบางรักเนาะ แล้วพ่อก็สิย่างไปขึ้นเรือที่สะพานตากสิน โอ้โห คนหลายขนาดเลย เพราะเนื่องจากว่า ถ้าหมู่เราจะพาขี่รถไป เอเชียทีคหั้นรถมันติดหลายเนาะ ก็เลยว่าบ่ได้ก็เลยว่า ขี่เรือไปดีกว่า คนจะมาเบิ่งพลุที่สะพานตากสินแล้วนี่คนเต็มเลย คนมาสะพานตากสินหลายขนาดเลย นี่เขาเริ่มมายืนดูเลยเนาะ เต็มเลย
3 ชั่วโมง
<laughs> ร้อนมากเนาะ ก็คน สุดยอดเลย ทุกคนคนหลายคนเลย มีคนมารอเบิ่งพลุนะทุกคน ท่าเรือสาทร โอ้ คนหลายขนาดเลย
去楼上坐轮渡，没有，我说下面是坐船的，我说是上面那个轮渡，也是堵的。
ก็น้ำไหลแห้งขนาดเลยเนาะ
比方说我现在已经告诉你的本事。
ยอดเลย เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งนะทุกคนว่ามีเหือ ไปเอเชียทีคหรือบ่เนาะ นี่ทุกคนตอนนี้พอมาท่าเรือเนาะ ท่าเรือจะไปเอเชียทีคเนาะ โหเบิ่งคนมารอท่า เบิ่งผู้อยู่พันตากสินเต็มเลย โห ยอดเลยคนหลายขนาด ถ้าใครจะไปตัวนี้มันคนละ20 บาทนะทุกคนตัวนี้ แล้วขายปีคนละ20 บาท แล้วก็จะมีเรือฟรีพร้อม โอ้ คนพาไป นั่นเต็มเลย
ทีนี้ว่า20 บาท
ป้าทุกคนมาเรียกเรือพวกเขาก็มาแล้วเนาะ ก็จะขึ้นเรือ ไปที่เอเชียทีคนะ
บัสจะได้นั่งด้วย
เออ
ข้างหน้ายังเหลือหลาย
แชมป์เริ่มเวียนหัวแล้ว
แชมป์เมาเสือป่ะ
โอ้ อันนี้นะครับ
ทุกคน ตอนนี้ก็เฮือออกแล้วนะตอนนี้ โอ้ บางคนมาหาเบิ่งผู้สะพานตากสิน
ตะวันออก
โอ้ งามขนาดเลย
นี่ไง ไปบิดไม่นอนนี่ล่ะ
เย็น เย็นนะ
โรงแรมเนี่ย ถ้านอนนี่ก็วิว
เออ สวย ดี
<laughs>
โอ้ งามขนาดเลยทุกคน นี่คือสิ่งที่อยู่ข้างหน้าพวกเฮาพู้น
แรง ของโรงแรม ของโรงแรม อันนี้ก็สูงขนาดว่า สูงกว่าไหม สูงกว่าไหมล่ะกระดาษ
ไปลงสยาม
ทุกคนมีการได้มาเปลี่ยนเรือเกิดขึ้นเนาะ เราก็บ่รู้ว่าสาเหตุมาเปลี่ยนเรือญ้อนหยังเนาะทุกคนตอนนี้ก็
ฮอดแล้วเด้ <laughs> ตลกดีไว้
เปลี่ยนเรืออยู่ใกล้ๆเอเชียทีคแล้วก็มาลงท่าเอเชียทีคเลย นักท่องเที่ยวทุกคนงงเลย
สมพอเขาจะว่าไปไม่ถึงเนาะ
เออ
แต่เขาก็ไม่เสียเงินนี่
นักท่องเที่ยวงงเลย
แล้วมันคือบ่จอดสันเด กายทางก่อนแล้วตอนนี้
จอด โอ้เขาเจ้าเฮ็ดงามขนาดเลย
สาม ทำเจ้าพระยาอันนี้หลุมเอาไว้
อืม งามเนาะ โอ้มีต้นคริสต์มาสใหญ่เลยไปถ่ายรูปไป ฮอดแล้วท่าเรือเอเชียทีค